อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ พามาที่ Canale House เลียบคลองทวีวัฒนา ได้บรรยากาศทั้งริมคลอง ห้องจัดเลี้ยง ห้องคาราโอเกะครบครัน เมนูแรก เห็ดเข็มทองคั่วเกลือ ทอดไร้น้ำมันคลุกเคล้าสูตรพิเศษ ปลากระพงลอยแพคัดไซส์ตัวใหญ่ แล่เนื้อไปทอด ผัดกับซอส XO หอยสะดุ้ง เป็นหอยแครงคัดมาสดๆ สะดุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บ เนื้อปลาเก๋าต้มเผือก ทานแล้วเชงเชงใช้เนื้อปลาแล่อย่างดี ต้มกับเผือกซุยๆ ตามคุณหรีดไปแล้วครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ นี่จัดมาพิเศษเลยสำหรับครอบครัว Canale House เรามาคุยกับผู้จัดการร้านกัน คุณนักครินทร์สมบัติทวีพูลเติ้ลจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เล่าให้ฟังเรื่องของธีมร้าน Canale House
Canale House นะครับก็จะเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่นะครับก็มีบรรยากาศโล่งโปร่งสบายกลิ่นอายริมคลองนะครับผมมีห้องแอร์ขนาดใหญ่ที่สามารถจัดเลี้ยงได้นะครับอาหารที่
ค่ะ
Canale House นะครับหลักๆเราก็จะเป็นอาหารไทยนะครับแต่นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารจีนอาหารยุโรปด้วยครับ
ค่ะ ไปเมนูแรกสิจ๊ะ
กุ้งแม่น้ำผัดพริกเกลือนะครับใช้กุ้งแม่น้ำสดๆนะครับไซส์ประมาณ10ตัวโลจะนำไปทอดนะครับแล้วก็มีเนื้อเด้งหนุบหนับกำลังดีนะครับส่วนตัวพริกเกลือที่เราเอามาโรยเนี่ยก็จะมีตัวกระเทียมสับพริกชี้ฟ้าแดงพริกขี้หนูนะครับแล้วก็จะมีตัวรากผักชีแล้วก็จะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม
ค่ะ อันนี้ก็เลิศจ้ะ
เป็นเมนูเห็ดเข็มทองคั่วเกลือนะครับคัดสรรเห็ดเข็มทองที่ได้มาตรฐานนะครับนำมาคลุกแป้งนิดหน่อยแล้วก็นำไปทอดแล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสจากทางร้านนะครับเมนูถัดไปก็จะเป็นหอยสะดุ้งนะครับในถ้วยนี้นะครับก็จะมีหอยแครงสดๆตะไคร้อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีที่จะสะดุ้งเนี่ยก็เพราะน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับใบสะระแหน่และกระเทียมโรยหน้านะครับ
ค่ะ ไปจากหอยสะดุ้ง
ปลากระพงลอยแพเป็น signature ของทางร้านเราเลยนะครับทางร้านเราเนี่ยใช้ไซส์1ตัวโลนะครับนำมาแล่เป็นชิ้นๆไปคลุกแป้งแล้วก็ทอดนิดหน่อยนะครับแล้วก็นำมาผัดกับซอส
ค่ะ
XO เม็ดมะม่วงด้วยแล้วก็ถั่วลิสงทอดใบมะกรูดทอดนำมาวางบนจานแพที่ทำจากเผือกนะครับคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยก็จะเพิ่มความกลมกล่อมผม
สุดท้าย
เป็นเมนูเนื้อปลาเก๋าต้มเผือกนะครับส่วนผสมหลักก็จะมีเผือกทอดแล้วก็มีเนื้อปลาเก๋านะครับผักกาดขาวขึ้นช่ายนะครับเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครับผม
วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยที่ Canale House ให้เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Canale House ตั้งอยู่ที่ซอยเพชรเกษม 102/4 บางแคเหนือ เลียบคลองทวีวัฒนา ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้า Canale House มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า สมาชิก AIS บ้างคะเติ้ลจ๋า
สำหรับลูกค้า AIS นะครับ รับส่วนลดค่าอาหารไปเลย 10%เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือเป็น Delivery นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ครับผม
มาได้เลยค่ะ กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ